สมุนไพรของครูเนาะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะก็คืออันนี้ฤทธิ์เย็นอันนี้ฤทธิ์ร้อนของเราไม่ใช่สารสกัดไม่มีคำว่าสารสกัดนะคะอันนี้เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเม็ด ชาชงเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคาเฟอีนคนที่กินแล้วบอกยังไม่ได้ผลอย่าพูดว่าไม่ได้ผล ถ้าตราบใดที่คุณยังกินไม่ถึงสามหรือสี่เดือน ผลลัพธ์มันจะมา หนึ่งถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะคะเพราะว่าคนเราอะค่ะมีธาตุที่ไม่เท่ากันบางคนกินเดือนเดียวเห็นผลเลยบางคนกินห้าวันเห็นผลเลยบางคนกินสี่เดือนเห็นผลเลยแต่บางคนกินตั้งหกเดือนถึงเห็นผล เพราะบางคนธาตุหนักธาตุเบาบางคนเกิดมากรรมพันธุ์เป็นคนที่ดื้อยาบางคนนะคะกินยานอนหลับมาทั้งชีวิตบางคนกินยาลดความอ้วนมาไม่รู้กี่แบรนด์มันทำให้ธาตุในร่างกายของคุณไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นค่ะอย่าเพิ่งบอกว่าสินค้าไม่ได้ผลถ้าคุณยังกินไม่ครบโดสที่เรากำหนดบางคนกินห้าวันเห็นผลเลยก็มีต่างๆเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกปรับเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ใช่ยารักษาแต่ถ้าจะกินสินค้าของเรานะคะต้องเรียนรู้ว่าเราคือสมุนไพรแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนกลัวตกค้างถ้าคุณกินสมุนไพรเชิงเดี่ยว จำนวนเยอะๆอย่างเช่นฉันกินคำฝอยอย่างเดียว กินคำฝอยคำฝอยคำฝอย เพราะคำฝอยปรับเลือดน้ำเหลืองคำฝอยทำให้นอนหลับดีคำฝอยทำให้ประจำเดือนมาดีกินคำฝอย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  มันทำให้มันไปหนักอย่างเดียวแน่นอนไตทำงานหนัก เพราะฉะนั้นคนโบราณจะกลัวกับการที่กินสมุนไพรแล้วทำให้ไตทำให้ไปตกที่ไตทำให้นู่นนี่นั่น แต่ครูอยากชี้แจงให้คุณทราบให้คุณฟังให้ชัดเจนนะคะเราไม่ใช่ยาเราทำมามีอย่างละเก้าตัวเพื่อให้ทุกอย่างมัน balance คำว่าตำรับหมายความว่าอะไรสมุนไพรหลักสมุนไพรรองสมุนไพรชี้เป้าสมุนไพรต้านพิษ สี่ตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะควรมีในสมุนไพรตำรับนะคะควรมีเพราะมันจะไปปรับไม่ให้ตัวใดสูงเกินไปต่ำเกินไปแรงเกินไปร้อนเกินไปและเย็นเกินไปเพราะฉะนั้นนะคะกินสมุนไพรถามว่าต้องกลัวไหมไม่ต้องกลัวแต่ศึกษาสักนิดนึงก็ดีถามผู้รู้ก็คือผู้ขายที่เขาได้ศึกษามาก่อนหน้าเราแล้วนะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรไม่ใช่ยาบางคนกลัวผู้ค้ามีคนถามว่ารักษาโรคอะไรได้บ้างรักษาโรคไมเกรนไหมไม่รักษาความดันไม่รักษาเบาหวานไม่รักษาอะไรต่างๆนานาไม่เราไม่รักษาใครแต่เราจะมาดูแลคุณคุณตั้งแต่หัวจรดเท้า